นี่ วันนี้นะคะ เราจะพามาดูเครื่องบินโดยสาร ที่น่าจะขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้ Airbus A380 ปีกใหญ่ไหม เท่า <laughs> ดูเทียบขนาดของคนนะคะ อันนี้คือเราเดินอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างล่าง เป็นลมใต้ปีก <laughs> ลมใต้ปีก นี่ คือแบบว่า ได้ ปกติเราก็จะเป็นแค่คนที่ขึ้นบินใช่ไหม แต่วันนี้ก็คือเราได้มา เดินดู ข้างล่าง ของเครื่องบินที่เราเดินทาง ก็จะได้สัมผัสใกล้ชิดนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ดูความใหญ่อลังการของเขาก่อน นี่นะคะ บึ้มมาก บิ๊กบึ้มมาก ดูล้อเขาซะก่อนนะคะ ล้อด้านหลัง แล้วก็ ล้อด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คือสถานที่พิพิธภัณฑ์การบิน ที่เมืองตูลูส น้อง Airbus นะคะ ใหญ่มาก